มารวย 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 เล็กมาเล่นกับมารวยค่ะ มารวยไม่สบายนะคะ มารวยไม่สบาย มารวยไม่หยอกเล่นเหมือนเดิมแล้ว ป้อนยาแล้วนะคะ ป้อนยาแล้ว ปกติจะขี้เล่นซนมากเลย ก็ยังรักเหมือนเดิมนะ ให้มารวยพักผ่อนนะคะ นอน หนูไม่ดื้อละ มานอนอยู่ใต้ตู้ค่ะ นี่ค่ะ มารวย นี่จากเท้าเป็นสีชมพูสวยๆนะคะ นี่ก็จะซีดลง ซีดลงมารวยไม่สบายจ้า น่าสงสารมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่อยากจะแบบว่าพูดแบบเศร้าร้องไห้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้กำลังใจเขา มาหยอกเขาเหมือนเดิม ดูสิคะ คอ คือสาย อันนี้ก็เริ่มรวมเนาะ เห็นไหม นอน ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เห็นไหม มารวยไม่ค่อยร่าเริงเลยค่ะ เขานอนพักผ่อนเนาะ เดี๋ยวก็มาเจอมารวยใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า